สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งการตรวจท้องกับบ่าวตึงครับมื้อนี้ครับ ตัวนี้เป็นว่าท้องเจ็ดเดือนครับ ผสมโตมากครับพี่น้องครับ ย่อยละย่อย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  โอเคครับท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผสมโตมากครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบสามครับตัวนี้ครับผสมโตมาครับลูกสามในท้องครับ บ่าวตึงเปิดไว้ในราคาครับสี่หมื่นสามพันเท่านั้นครับพี่น้องครับวัวท้องเจ็ดเดือน เดี๋ยวรายละเอียดจะ ให้เบิ่งที่หลังครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนครับ บ่าวตึงจะพามาเบิ่งงัวท้องครับมื้อนี้ครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบสามเส้นครับพี่น้องครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับ ลูกตัวที่สามอยู่ในท้องครับ เป็นงัวไทยกลางครับพี่น้องครับ ลูกสามในท้องครับตัวนี้ครับ ผสมโตมากครับท้องเจ็ดเดือนครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ เพศเป็นเพศแดงครับเงาหางใหญ่ๆครับ พ่วงหางสีดำครับ สีดำครับ ดำท้องจังหน่อยครับพี่น้องครับ เงาหางใหญ่ดีครับนมสีเต่าอยู่ครับ ทกถอนบ่มีครับงวดตัวนี้ครับ เงาหางใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ ท้องอ่างใหญ่ๆเลยครับ สำหรับท่านใดกำลังมองหางวดทองครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้มาแล้วครับ ราคาที่สำคัญครับเบาแห้งคือกันครับตัวนี้ครับงัวทองตัวนี้ครับ สี่หมื่นสามพันเท่านั้นครับโอ้ยครับราคางัวทองครับสี่หมื่นสามพันครับงัวตัวนี้ครับ ผสมโตมากครับ นี่ครับหน้าตาครับ เป็นงัวไทยครับลูกสามในท้องครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบสามครับเพศเป็นเพศแดงครับ เบิ้งครับพี่น้องครับ ตื่นเสียงเบาตึงครับแต่ว่างัวเชื่องอยู่ครับพี่น้องครับ เบิ้งครับสวดส่งครับ เป็นงัวเครื่องแดงครับหนังหนาครับพี่น้องครับ ที่สำคัญคือหนังหนาอยู่ครับตัวนี้ครับประกันท้องเลยครับ ท้องเจ็ดเดือนครับพี่น้องครับเลี้ยงอีกสองเดือนกว่าก็ได้กินน่องแล้วครับ โอ้ยครับงัวท้องหายากครับทุกมื้อนี้ครับราคาเบาๆแน่นี่ครับ สี่หมื่นสามพันครับไก่ๆบ่าวตึงมีรถรับส่งครับ เมื่อนี้ว่างครับพี่น้องครับโทรมาเดี๋ยวบ่าวตึงจะส่งเลยครับ มาอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ แดดออกแล้วครับพี่น้องครับเมื่อนี้ครับดีใจแห้งครับ เบิ่งครับ ให้จุงจุงจุงนะครับจุงขึ้นเทิงพุ่นครับ ไอ้ยางอีหลายางโอ้ย อ่องอ่างใหญ่ๆครับ เจ็ดเดือนแล้วครับพี่น้องครับท้องครับผสมโตมากครับ พอพันธุ์ใหญ่ครับ เดี๋ยวละพันผมนะครับผสมมาครับ ให้ลูกดีครับงวดตัวนี้ครับหนังหนาครับ นิสัยดีครับ เบิ่งครับ ใครสนใจงัวทองครับมื้อนี้ครับบ่าวตึงมีงัวทองมาให้เบิ่งครับพี่น้องครับ จมูกสีดำครับ โอ้เล็บงามแห้งครับตัวนี้ครับ เล็บดีคอขาดีครับบือลึงย่านๆครับ นมสีเต้าครับติงบ่มีครับ เป็นงัวสีนวลๆครับบ่เป็นสีขาวครับ สีนวลๆครับตัวนี้ครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบสามครับใครสนใจครับเป็นงัวไทยครับ ไทยกลางครับ ตัวนี้แม่ลูกครับสี่หมื่นสี่พันครับตัวนี้ครับ เป็นลูกเพศเมียครับอายุเดือนกว่าครับเกือบสองเดือนแล้วครับ แม่ไทยสูงร้อยยี่สิบสี่ครับ ไผมากแม่ลูกครับโคมนี่ครับ สี่หมื่นสี่พันครับโคมนี่ครับเป็นลูกตัวที่สองครับ นมสีเต้าทุกถอนบ่มีคือกันครับโคมนี่ครับใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีงัวโคมแม่ลูก กับงัวทองครับ งัวทองสี่หมื่นสามครับงัวแม่ลูกสี่หมื่นสี่พันครับเป็นลูกเพศเมียครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ